ร้านซ่อมมอไซค์อยู่แถวไหนวะเนี่ย
โอ้ยางก็รั่วรถก็พัง งานก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยก็เหนื่อยทำไงเนี่ย โอ้ร้านอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ซื้อมอเตอร์ไซค์ต้องไปโล้วเฮงหมงนี่ไงโล้วเฮงหมงรู้แหละโล้วเฮงหมงโทรศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าเก้าสี่สี่
เนี่ยโหลยมงจำได้โหลยมงซ่อมมอไซค์ด้วยใช้โหลยมงปะเนี่ยรถรถพี่มีรถผมเสียทำไงได้เนี่ยอ๋อผมอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเท่านี้และอยู่เนี่ยเท่านี้มารับมีรถรับส่งด้วยเหรอฮู้ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยนะเดี๋ยวมาเลยนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้ารถลูกค้าเป็นอะไรมาครับ
โอ้โหเป็นเยอะเลยพี่
เป็นอะไรบ้างครับพี่
ก็มันไล่ยากอะ
ก็อาการก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
เขา เฮ้ย
หัวเทียนห่างยางแฟบแนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
ใช่เลยพี่อาการรถผมเลย
พี่เดี๋ยวผมดูแลครับเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอด้านในนะครับ
ตรงตรงไหนอะครับ
ด้านในเลยครับผม
แม่ ทีนี้เขาสะดวกจริงๆห้องพักรับรองลูกค้าแอร์โคตรเย็นแถมมี Wi-Fi เครื่องดื่มด้วย ก่อนซ่อมก็ประเมินราคาก่อนช่างบริการอย่างดี เครื่องมือมาตรฐานครบครันแผ่นซ่อมใบลิดโอ้โหมีเยอะพร้อมบริการลูกค้าทุกคนเลยอะมีแอป My Honda Moto ด้วยแค่โหลดลงทะเบียนก็ take care ทันทีโอ้โหดีอะบริการลูกค้าสัมพันธ์โทรกลับถามหลังการซ่อมด้วยแถมมีบริการแบบตรวจเช็คฟรีสิบรายการทั้งหมดนี้ต้องที่นี่เลยโล้วเฮงหมง Honda Wing Center นะจ๊ะโอ้โหของเขาดีจริง